แล้ว มาเลย <laughs> เหมือนตัวอะไรหล่นลงมาจากน้ำ <laughs> ตัวอะไร
ได้แต่ตีไม่ได้ ต้องลงกับฟ้าสองคนน่ะได้
ครับ รอรับหนูหน่อยหนูจะเอาเหรอเล่นเหรอ
กับฟ้านะฟ้าไปด้วย
เอาเหรอเอาเหรอเออไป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 
ไม่ไหว ทำไมเข้าเลยเนาะ เฮ้ยรีบลง บ้านลุก บอกอย่างแย่
มาเลย เออ ดิวไตตันออกมาลูกเร็วไตตัน ไตตันหลบไตตัน ไตตันมานี่มานี่ ไตตัน หลบอีก หลบอีก เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เอาดูว่า
กระโดดมาแล้ว
พี่โดบอกว่าให้ไปขึ้นท่อสีส้ม
เหรอ
น่าจะเป็นส้มดำนะ อันนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวฟ้าลงไปนะ
หรือว่าส้มนู้นก็ไม่รู้ อันบนนู้นน่ะ
ฟ้าลองก่อนลองก่อน
เอองั้นเดี๋ยวกวางดูเด็กก่อน โอเค